ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นะ ก่อนที่แม่หมอจะไปดูดวงต่อ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็มีเวลาอยู่นิดนึง ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ อ่า วันนี้แม่หมอได้แผ่นทองมาเพิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าในในเนี้ยคลิปแบบนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นแผ่นทองชัดๆนะ เดี๋ยวคืนนี้รอดูอีกทีในคลิปที่เป็นแนวนอนที่โฟกัสที่รูปอย่างเดียวไม่ไม่เห็นหน้าแม่หมอ <laughs> นะคะ อันนี้ถ้าเห็นหน้าแม่หมอมันจะไม่ค่อยเห็นความสวยของของแผ่นทอง เพราะว่าโฟกัสไม่ค่อยได้เนาะกล้องโฟกัสไม่ค่อยได้ แต่มีมาใหม่เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ใครที่ต้องการครอบครัวพระศิวะรอบนี้มาเพียบเลยนะคะ ครอบครัวพระศิวะคือใครก็คือพระแม่ อุมาเทวีนะคะพระชายาแล้วก็ลูกๆของพระองค์ก็คือพระพิฆเนศและพระขันธกุมารนั่นเองนะคะ แล้วรอบนี้ก็มีพระแม่กาลีมาเยอะมากๆนะคะ รับรองแผ่นทองที่ผ่านมือแม่แม่หมอไปทุกแผ่นมีพลังเทพฮินดูหมดนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใดๆ สามารถอธิษฐานขอพรได้เลย คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆนะคะ ขอแค่เชื่อนะ ขอแค่เชื่อมั่นเท่านั้นเอง ส่วนแม่ลักษมีก็มาอีกหลายลายนะจ๊ะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สีผึ้งน้ำมันว่านเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะของสีผึ้งและน้ำมันน้ำมันว่านนะคะ ก่อนที่แม่หมอจะใช้จริงอะเนาะมันจะมีแผ่นทองนะคะ แล้วก็มีว่านดอกว่านดอกทองว่านดอกโกนั่นเองนะคะ ว่านดอกทองอะค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างสีผึ้งที่ที่ใช้น้ำว่านแล้วก็การกวนด้วยน้ำมันมะพร้าวแล้วก็มีมีหลายอย่างนะในส่วนผสมสามารถมาขอดูได้นะคะ แล้วก็น้ำมันว่านนะคะ สามารถทาหน้าผากเจิมของที่เราต้องการอยากจะให้ขายดีเพลงปัง อันนี้แม่หมอก็จะถ่ายเพื่อนๆดูเลยนะคะ อันนี้คือของแม่หมอเป็นน้ำมันว่าน ลักษมีมนตาจะทาก่อนที่จะอ่านไพ่ทุกครั้งแล้วก็ขายของนะคะ ขอให้มีเสน่ห์นะคะ ขอให้ตัวเองเนี่ยมีคนรักคนเมตตานะคะ แตะเลยนะคะ อย่างนี้แล้วบางคนบอกว่าเอาไปทาปากได้แม่หมอก็ทานะวันวันก่อนแม่หมอก็ทาให้ดูนะคะ เพราะว่าโอเคเลยแต่อย่าไปเอาเข้าปากเยอะเพราะกลิ่นหอม อืมแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีความแพ้หรือว่าไม่ได้มีอันตรายใดๆนะคะ สามารถทำได้นะโอเคส่วนส่วนที่แนะนำให้ทาปากจริงๆคือสีผึ้งสีผึ้งสีผึ้งลักษมีมนตานะคะแม่หมอจะทาปากก่อนลงลิปสติก จริงๆนะคะโอเคประมาณนี้แล้วก็จะมีบทสวดให้เพื่อนๆสำหรับใครที่ได้ของไปแล้วแล้วแม่หมอลืมส่งบทสวดให้ทักมาขอได้นะเพื่อนๆแต่ปกติเนี่ยถึงไม่ลงบทสวดไม่สวดนะก็ได้ได้พุทธคุณเหมือนกันนะเพราะแม่หมอก็ทำแบบนั้นนะนะคะ คราวนี้ใครก็ตามนะคะที่อยากจุดเทียนนะคะอยากจุดเทียน เนาะจุดเทียนวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็รีบทักมาเพราะว่าเป็นวันดีนะคะเป็นวันที่เกี่ยวกับความรักความเมตตาการงานการเงินนะคะสามารถทำพิธีมงคลได้เลยในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะรีบหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเทียนแม่หมอ จะทยอยสั่งปั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยขอดูจำนวนใครที่พร้อมโอนก็โอนเลยเถอะเนาะเพราะว่าถ้าตั้งใจแล้วว่าจะจุดนะคะ แค่คิดหรือแค่บางคนแค่คิดจจองมาปุ๊บเนี่ยสิ่งดีๆเกิดขึ้นเลย อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะหลายๆคนบอกอู้เกิดขึ้นแล้วนะ <laughs> ส่วนตัวแม่หมอเนี่ยนะ ตัวแม่หมอเองเนี่ย รู้สึกส่วนตัวนะ หลายๆครั้งที่จุดเทียนไปกับเพื่อนๆด้วยเนี่ยแม่หมอจะเวียนจุดไป ที่แม่หมอรู้สึกประทับใจเลยนะ อินหลวง อินหลวงนี่ก็ดีสำหรับตัวแม่หมอนะ กับสำหรับเพื่อนๆอาจจะเทียนเศรษฐีเรือนคำก็ได้สีวลีก็ได้ แต่ที่แม่หมอชอบคืออินหลวงอินแก้ว <laughs> นะคะ แล้วก็สีวลีแม่หมอก็จุดไปหลายแท่งแล้ว ส่วนตัวทองคำหาลาภก็จุดนะ ไม่รู้สิมันอาจจะปนๆกันก็ได้นะ ความรู้สึกเลยรู้สึก ตัวเองโชคดีในหลายๆเรื่องอะค่ะนะคะนะ ในจังหวะที่คนอื่นเขาอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจอะไรเงี้ย แต่เราอะ มันมีความเป็นมงคลอยู่ในนั้นนะความรู้สึกมันดีอะคราวนี้ก็ขอโชว์พระศิวะนิดนึงเพราะว่าพระศิวะเนี่ยท่านเสด็จมาอีกองค์หนึ่งเพื่อที่จะเดินทางไปเยอรมนีนะคะ พร้อมกับสีผึ้งน้ำมันว่านนั่นเองนะคะ ลูกค้าแม่หมอมาจากต่างถิ่นต่างแดนเยอะเลยนะคะ ที่ไว้ใจกันนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับออเดอร์นะคะเพื่อนๆคราวนี้ใครก็ตามที่อยู่ต่างประเทศเนาะแม่หมอส่งนะจ๊ะส่งให้ได้นะอืมแต่ทุกคนก็ต้องดูด้วยนะว่า ทุกคนจะโดนเอ่อจะติด ติดอะไรไหมก็ต้องต้องต้องเช็คเอาเองนะแม่หมอมีหน้าที่แค่แพ็คดีๆแล้วส่งเท่านั้นเองนะคะ โอเคมาเดี๋ยวมาเรามาต่อกันที่ พลังงานไพ่อ่านะวันนี้นะไพ่วันนี้อยากบอกอะไรคุณ ขอพลังงานในฝั่งของคนที่เข้ามาดูก่อน ขอคนที่เข้ามาดูตอนนี้คุณเป็นยังไง ตัวตนของคนที่เข้ามาดูนะคะ คนที่เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงว้าย Justice Justice เออใช่เป็นคนชาวลัคนาราศีตุลได้ เป็นคนที่ ทำไมอ่ะ มีการตัดสินใจอะไรขอดูหน่อยสิ สี่ดาบกับหัว โอเค จบ ของคุณพลังงานไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ผ่านการผ่านความ คือเอาง่ายๆ ถ้าช่วงนี้ช่วงช่วงวันโกนวันพระมีใครดิ่ง มีใครทุกข์นะ ไม่เกินสี่วันหลังจากดิ่ง ดิ่ง จิตดิ่งอ่ะ มันมีหลายคนที่มาดูดวงส่วนตัวแล้วหนูเป็นอะไรไม่รู้แม่หมอมันมันแย่มากเลยอยู่ก็ดิ่ง พวกคุณจะรู้ตัวคุณเองว่ามันเกิดอะไร มันมีกระแสพลังงานอะไรบางอย่างที่มากระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เกินสี่วันหลังจากที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึกมีปัญหา หรือรู้สึกทุกข์ รู้สึกทำยังไงดีเนี่ยสี่วันนะ แล้วหลังจากนั้นคุณจะเป็น The World การหลุดพ้นค่ะ เพื่อนๆตัดสินใจเดินออกจากความเศร้า ความไม่สบายใจ แล้วก็ดึงตัวเองออกมา เป็นพลังงานของ The World คือการหลุดพ้นและช่วง ช่วงไม่สบายใจนะ ตัวเพื่อนเองนะ หรือบางคนที่ป่วยอยู่ หรือว่ามีความรู้สึกว่าป่วยหรือเครียดอะไรเนี่ย มันถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะหลุด หลุดจากความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่ากลับมาแข็งแรงนะ The World ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานในส่วนของเพื่อนเนี่ยไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดว่ามันจะทุกข์ มันจะ มันจะหยุดทุกข์แล้ว มันจะ ถ้ามันไม่ ไม่มีความไม่สบายใจ มันหน่วง จะเลิกละ จะเลิกหน่วง คราวนี้เรามาดูซิว่าเขาเป็นยังไง คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นยังไง ใครอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณ พลังงานของ Wheel of Fortune พวกคุณมีการสื่อสารทางจิตวิญญาณต่อกันได้นะ มันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกหน่วง มันจะเป็นโดยเฉพาะนะ วันนี้เพิ่งดูดวงให้แก่ลูกดวงไปคนหนึ่ง เขาฝึกจักระและสมาธิ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีการฝึกฝนในเรื่องของสมาธิและจิตวิญญาณอะ สำหรับคนที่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 ทำนะ จะรู้เลยว่ามันมีบางอย่างที่ที่เข้ามาในความรู้สึกของพวกคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพยายามเคลียร์เคลียร์ให้ได้นะ เดี๋ยวมันก็พลังงานดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่ว่า แม่หมอ Wheel of Fortune มันเหมือนถึงพลังงานของการนึกถึงการวนเวียนกลับมาของใครบางคนอีกแล้วอะมันเป็นอย่างนั้นเหรอ จะมีคนที่พยายามจะ กลับมาในความสัมพันธ์ อยากจะกลับมาสื่อสาร อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ คนคนนั้นคือใคร คนคนนั้นคือคุณคนที่เดินทางบ่อยๆ Temperance คือคนที่เคยดึงดึงยื้อยื้อกระชากกันไว้ในชีวิต ดึงเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวกลับเดี๋ยวหายอย่างเงี้ย เป็นคนทางไกลหรือคนที่เดินทางตลอดเวลาได้ Temperance คือคนที่ไม่อยู่นิ่งนะ ตั้งแต่ The World แล้วเพื่อนๆมีพลังงานของการดีลกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ จากคนแดนไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนระวังนิดนึงมันจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่ทำให้เพื่อนรู้สึกว่าจะมีการกลับมาของใครบางคนที่เคยเคยหายเคยเงียบ คนที่เพื่อนๆเคยใช้ความอดทนในความสัมพันธ์น่ะได้นะ มันจะมีการ มันมีสัญญาณเตือนอะว่ามันจะมีการกลับมา ขอตีสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้ามาดูในวันนี้ มีโอกาสที่คนคนนั้นจะกลับมา judgment judgment คือไพ่ของการถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาอะไร ถึงเวลาที่โชคชะตาจะนำพา คนเดิมๆที่คุณเคย เคย เคยสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่เปรียบเสมือนสนิทกันถึงขั้นรู้จักครอบครัวเขา ครอบครัวเราได้นะคะ เป็นคนที่คุณให้ความสำคัญในอดีตแล้วกัน เป็นคนที่คุณเคยรักเคยช่วยเหลือดูแลเขานะคะ แล้วตอนนี้เขาจะมาแบบตีเนียนด้วยนะ Page of Wands เพราะว่าตอนนี้เขาส่องดูคุณแล้วเขา เขายังเห็นคุณแล้วเขายังทำตัว เหมือนแบบ เอ้า เราเคยโกรธกันด้วยเหรอ เอ้า เราเคย เราเคยทะเลาะกันด้วยเหรอ ทำแบบ ทำเหมือนแบบไม่รู้ ทำเป็นไม่สนใจในอดีตว่าเคยผ่านเรื่องราวแย่ๆกันมาแค่ไหน ทำตัวเหมือนเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบงงๆเลยที่คุณบอกว่าเดี๋ยวนะ เธอกับฉันมีประเด็นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะทำตัวแบบว่าไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมีดักเลยสามดาบคือในอดีตอะพวกคุณทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็สร้างความเจ็บปวดหัวใจกันไว้อย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างกลัวพลังงานการกลับมาของเขา คุณกลัวว่าเธออย่ามาสร้างความปวดหัว ความเครียดให้ฉันอีกนะ ฉันไม่เอาเลยนะ ฉัน ฉันกว่ากว่าฉันจะฮิวตัวเองได้โอ้โหนานเหลือเกิน เธอจะมาทำท่าเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้นะ ส่วนในตอนนี้เขามองคุณเป็นคนที่ยิ่งนานวันคุณยิ่งดูดีขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ดูโฟกัสในเรื่องของงานความสำเร็จอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยพลังงานหนึ่งความมีเสน่ห์ของคุณอ่ะมันเกิดขึ้นจากการที่คุณอ่ะโฟกัสตัวเองคนเรานะ จะทำให้คนเดิมๆกลับมาสนใจได้คือหนึ่งคุณต้องดูโตขึ้นใช่ป่ะจะอ่านจากหนังสือเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มานะเพื่อนๆคุณต้องดูโตขึ้นก่อนสองคุณต้องการมีการเปลี่ยนแปลงนิทานที่ดีขึ้นเช่นสวยหล่อมากขึ้นสามคุณต้องไม่วิ่งไล่ล่าเขาไม่ตามเขานะคะเพราะนั้นเนี่ย ความรักเนี่ยถ้าเราตามเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นของที่ง่ายของที่เขายังไงเขาก็ได้อะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยคุณไปโฟกัสสิ่งอื่นเลยไม่ต้องตามให้คนคนนี้มีความพยายามที่จะตามคุณบ้างนะคะเพราะคนคนนี้ยังแอบส่องคุณไม่ให้คุณรู้นะไม่ให้คุณรู้อาจจะมี